เฮ้ยไอ้นุชมึงทำอะไรกัน ทำอะไรเกรงใจหมาด้วย นี่เห็นไหม เนี่ยมึงถ่ายรูปอะไรกันนั่งหนาเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม ถ่ายอะไรกันนั่งหนานะไอ้นุชเนี่ยพวกเนี้ย มาทำไมกันเยอะแยะวะ เซ็งหมาวะ
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีผู้ชมทุกท่าน เราอยู่ในช่อง NPP Biker วันนี้เรามาเที่ยวบน สถานีเกษตรสถานีเกษตรใช่ไหมพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาถ่ายขากลับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายขากลับ
ใช่ไหมนั่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ถามเขาเขาจะไปรู้ไหมล่ะแม่โอ้
เมื่อกี้เห็นมีคนที่ไปนั่งไง
ก็คนค่อนข้างเยอะนะฮะ คนค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ไม่เหนื่อยเหนื่อยหลบรถอะเดี๋ยว เดี๋ยวจะหาชื่อสถานที่ให้แล้วกัน ผมจะขึ้นให้แล้วกัน ขึ้นให้ ขึ้น ขึ้นให้หน้า frame rate หน้าเฟรมนี่เลยนะ มีไมค์ wireless มันดีงี้แหละ ไม่ต้องตะโกนดัง คนค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ มีโดรนมาบินด้วยนะ ไม่รู้ในไมค์จะได้ยินหรือเปล่านะ คน ค่อนข้างที่จะเยอะเส้นทางที่ ใครที่จะมาก็แนะนำนะครับว่า ถ้ารถคุณไม่พร้อม คุณเช่ารถขึ้นมา เตือนเลย ทางนี่คือแบบออฟโรดของแท้ เอนดูโรนี่น่าจะมันนะ เอนดูโร ทางเขากำลังทำนะ บางช่วงบางตอนก็ แฉะ บางช่วงบางตอนก็แห้งนะ เดี๋ยว เราจะให้อ่า คนขับรถสัมอธิบายทางนะฮะ
อ๋อ
พ่อฮะพ่อ สัมภาษณ์ทางทางหน่อยทางมา ทางมาเป็นยังไงบอกบอกว่า
ก็เส้นทางนะครับนะตั้งแต่ จุดไหนนะ เมื่อกี้ที่จุดกางเต็นท์เนาะ
น่าจะจุดเต็นท์
จุดกางเต็นท์ก็จะมีการก่อสร้างถนนนะครับก็เป็นเป็นบางช่วง นะครับเป็นบางช่วงที่มีการก่อสร้าง ทางทางถนนมีการขุดร่องระบายน้ำ ทางค่อนข้างแคบนะสำหรับคนที่ อาจจะเดินทางมาเที่ยวชมนะครับก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะถ้าไม่มั่นใจก็แนะนำให้ใช้รถบริการของชาวบ้านนะครับจะมีบริการที่จุดลานกางเต็นท์นะครับหรือจะตั้งแต่พระตำหนักภูพิงค์นะครับก็มีนะครับเส้นทางนะครับ
ตั้งแต่ข้างล่างก็มีตรงสวนสัตว์
ตั้งแต่ข้างล่างสวนสัตว์เลยก็มีนะฮะตั้งแต่ก็มีนะครับถ้าไม่มั่นใจในการขับรถนะครับ นะแต่ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์สนุกแน่ครับสนุกแน่
โดยเฉพาะเอนดูโร
อะไรก็ได้ครับให้เป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะฮะครับ
มาได้ทุกที่ถ้าใจคุณพร้อมอะไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่า หนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอ่าร้านค้าของชาวบ้านนะฮะ มีหมดฮะไส้กรอกไส้วัว ข้าวโพด มันเผา มีส้มฮะ มีหมดนะฮะ มีผ้าพันคอ มีหมวกนะฮะ สตรอเบอรี่นะฮะ หน้าหนาว ช่วงนี้สตรอเบอรี่กำลังงามนะฮะ ที่สังเกตก็จะมีหลายคนแต่ละที่มาถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้ นี่ฮะ ซื้อข้าวโพดปิ้งฮะ เฮ้ย หมาดอย ไอ้หนู หมาดอย มองกล้อง มองกล้อง ไอ้ไม่มองเลย เขาค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับผู้คนนะฮะ ถ่ายอะไรไม่ถ่าย ถ่ายหมา กลิ่นหอมหวนมากนะ แต่เราเดินไปดูตรงนู้นกันว่าเป็นอะไรนะอ๋อ ตรงนู้นเหมือนจะเป็นบ่อน้ำหรือเปล่า แต่ทางมันโห ทางมันค่อนข้างสุดนะฮะ ลื่นแฉะด้วย ด้วยความสงสัยเราต้องไปได้ทุกที่ฮะอ๋อ ตรงนู้นเหมือนจะเป็นบ่อน้ำหรือเปล่าฮะ บ่อน้ำ เราสงสัยเราต้องไปได้ทุกที่ฮะอ่า เป็นบ่อน้ำ มันจะเป็นลำธารนะ หรือเปล่า ไม่ใช่แต่ก็เงียบสงบดีฮะนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับขึ้นไปถ่ายซากุระข้างบนนะครับผม ไป นี่ฮะคือ ชีวิตประจำวันของตูบตอนนั้นนะ เขาได้ผูกมิตรกับ สิ่งที่เรียกว่ามนุษย์นะ นี่คือเสียงใน ในหัวของตัวนี้ฮะเฮ้ยไอ้นุช ไอ้นุชกินไม่แบ่งกันเลย ไอ้นุช กินไม่แบ่งกันเลยนะ กินต่อหน้ากูอีกแล้ว ไอ้นุช มาทำไมแย่ๆวะ เนี่ยฮะนี่คือข้อความที่ สุนัข ตัวนี้ได้ทำการพูดนะฮะ เฮ้ยไอ้นุชมึงทำอะไรกัน ทำอะไรเกรงใจหมาด้วย นี่เห็นไหม เนี่ยมึงถ่ายรูปอะไรกันนักหนาเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม ถ่ายอะไรกันนักหนานะไอ้นุชเนี่ยพวกเนี้ย มาทำไมกันเยอะแยะวะ เซ็งหมาวะ ส่วนใครที่จะมาช่วงนี้ก็ จัดสรรเวลาดีๆนะฮะ จัดสรรเวลาดีก็คือมาเช้าๆนะฮะคนจะได้มาเยอะฮะ และอากาศกำลังดีนะฮะ โอ้ตอนนี้บอกว่าแดดเปรี้ยง
ได้นะขึ้นไปสิ เนี่ยเขาก็มีร่องขึ้น
เดี๋ยวเราจะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้เยอะที่สุดนะทุกคนคนมันเยอะมาก วันนี้ฟ้าสวยนะไม่มีเมฆเลยนะเคลียร์เคลียร์นะฮะ ทุกคนทราบหรือไม่ฮะว่า ดอกนี้คือดอกอะไร อืมมาถามผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะแยกกันอ่าเมื่อกี้เรา ส่งเขาลงแล้วเราเราจะไปถ่ายกันข้างบนนะฮะ เซนมูนนะ <laughs> เซนมูน โอ้ โคตรชัน นี่ฮะทางที่รถขึ้นลง นี่ฮะทางฮะ ถ้ารถข้างบนลงมานะข้างล่างก็จะต้องถอยออกไปนะฮะ โอ้ ชุลมุนวุ่นวายมากฮะ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจกันนะว่าแถวนี้มันมีอะไรบ้าง เหนื่อย สุดยอดทางฮะ
รถขึ้นได้ก็ ขึ้นได้เนาะ ขึ้นได้ก่อนถึงจะเอาไปปล่อยลงไปขึ้นไป นั่นเดี๋ยวไปติดกันอยู่ฮะเนี่ยอ๋อ มันดิ่งนะ
มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย
ไปเลยเลยได้แล้ว รอก่อนรอก่อนใจเย็น
ตรงนี้ก็เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ให้เอามอเตอร์ไซค์มามาจอดได้นะฮะ
ไปเลย
ฮะต้องส่งฮะต้องส่ง
ไปเอาเอารถเอารถคิวเอาเดอร์ที่ลงมานะ ไป
นี่เป็นรถของชาวบ้านนะฮะที่รับส่งนักท่องเที่ยว
ขึ้นสองแถวดีที่สุดแล้วครับ
ครับผม นี่ฮะมาด้าสอง ขออนุญาตย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะว่า ถ้าใครไม่มั่นใจใน skill ของตัวเองนะฮะ แนะนำว่าให้นั่งรถสองแถวขึ้นมานะครับผม เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เขามี ความชำนาญเส้นทางในการขึ้นและลง ดอยสุเทพนะฮะ หรือถ้าใครมั่นใจก็เอารถส่วนตัวขึ้นมาได้นะครับ ถ้าใครนำรถจักรยานยนต์ขึ้นมาเองก็สนุกฮะสนุก บอกเลยว่า <laughs> ถ้ารถจักรยานยนต์มาเนี่ย มันนะฮะแล้วท่านจะติดใจนะฮะ เดี๋ยวจบเดี๋ยวเราไปดูภาพอินเสิร์ตสวยๆกันนะครับผมไป เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ใครที่กำลังเดินทางเที่ยวนะฮะ ขับรถปลอดภัยทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ